ครับ ก็มาเจอกัน อี พี สองครับ ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงครับบ่าวโน้ตครับ ทรงผมนี่ตัดมาจากร้านไหนครับ
ตัดเอง
ตัดเองครับ โอ้โห โอ้โห ทรงเหมือนคนสมัยก่อนนะ คนกรุงศรีอยุธยานะเขาเรียกอะไรทรงอะไรเรียกไม่ถูกนะฮะ
อ๋อ
เอาไว้อยู่ข้างบนอ่ะบ่าวโน้ตก็ว่าปลาขึ้นแล้วครับ ตรงนี้นะครับสะพานนะครับ อ้าวรอบแรกโอ้โหบานมากครับ รอบแรกครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าคลองบางเพียงใช่ไหมครับ
วางเยอะ
อ่าคลองบางเพียงนะครับคลองบางเพียงตรงนี้บ่าวโน้ตก็กำลังดึงขึ้นมาอยู่นะครับ ดึงขึ้นมาอยู่นะ ให้เห็นภาพบรรยากาศได้เนึงนะครับ ภาพบรรยากาศบ่าวโน้ตกำลังดึงขึ้นมา ติดหรือเปล่าครับ ติดไหม
ตัวมาดิ
โอ้ได้สองตัวครับ ได้สองตัวปลานิลครับปลานิล
เอ้สองตัว ตัวเดียว
เอาตัวเดียว <laughs> ก็ถือว่ายังได้ยังได้ครับอ่ะรู้สึกน้ำยังปลาปลารู้สึกปลาจะปลาไม่รู้
โอ้เสียงขวด
ปวดอ๋อลมแรงลมแรงนึกว่าปลานะครับ ดีครับก็ยังได้นะครับยังได้อยู่ อืม อืม
ตัว
ได้กี่ตัวครับ
มัน
หนึ่งตัว โอเคประมาณนั้น <laughs> เออ
ลองลูกก่อนมันตัวนึง
อ่ะลองลองอีกรอบนึงครับเพราะว่าตะกี้ บ่าวโน้ตบอกว่าเห็นขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งนะ กำลังจัดกำลังจัดกำลังจัด <laughs> เออ
ไปแบบยาวข้าว
แหรุ่นใหม่ในยาวครับยาวแล้วก็วงสวิงจะค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงนะกว้างนิดนึง จะไม่เหมือนแหไอ้รุ่นก่อนนะฮะรุ่นก่อนจะวงจะเล็กกว่าเขาจะหวานง่ายนิดนึงครับ ครับก็อ่ะบ่าวโน้ตบอกอีกรอบหนึ่งครับไปแล้วครับ โอ้โห บานมากครับรอบนี้ครับดูจังหวะการดึงการโยกของเขานะครับ
เฮ้ยตก
โอ้โหดึงครับมีดึงมีปลาปลาดึงด้วยครับอ่าผมก็เห็นละผมเห็นละอ่าเดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจะได้เปล่าครับ อ่า เป็นครับบ่าวโน้ตครับ โอ้โหได้ตัวนึงดึงอย่างแรงเลยนึกว่าสามสี่ตัว
นี่นี่นี่
ดึงตัวเดียวอ๋อได้สองตัวครับสองตัวครับสองตัว
เอ้า
นะครับ
มันนี่ไงไปเส
ปลานิลใหญ่มีเหรอ
เออ
ไม่เห็นหลุดละมั้ง ไม่น่าพลาดนะ
เฮ้ย
ไม่น่าพลาดนะครับไม่น่าพลาดนะ
ตัวใหญ่กว่านี้เนี่ย
บอ
นี่
อ๋อ อ่ะไม่เป็นไร
มัน
นะครับหลุด <laughs> ปลานิลใหญ่ตะกี้เสียงดังโชบเลย
เออ
เออเสียงเสียงน้ำดังโชบเลยเออคิดว่าปลาคิดได้ปลาใหญ่
มันตัวใหญ่
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าวันครับรอบอีกรอบหนึ่งขออีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ไม่เหี้ยเขาบ่ขาดนะ
<laughs>
มันมันคือมันมันแกน
มันอาจจะอาจจะใหญ่เกินก็ได้อาจจะใหญ่เกินก็ได้เอออาจจะใหญ่เกินก็ได้อืมอืม
ว่ามันออกไปเลย
เออ บ่าวโน้ตอาจจะลิ้นดิ้นออกไปก็ได้นะครับเพราะว่า ไม่เป็นไรครับมันเรายังก็ก็ยังได้อีก มีโอกาสหวานได้อีกนะ
เอามือกี้ตัวยี่ยี่
อ๋อตะกี้บ่าวโน้ตบอกตัวใหญ่จริงๆนะครับตัวนี้ ปลานิลตัวใหญ่ผมก็ได้ยินครับได้ยินว่าอย่างนั้นได้ยินว่า มันดังมากครับเวลาน้ำมันขึ้นมาฮะ อ่ะมาดูกันอีกทีครับนี่ก็ผมจะฉายเรื่องของบรรยากาศนิดนึงนะครับบรรยากาศนิดนึงก็ประมาณนี้นะครับเราผ่านเราหว่านบนสะพานนะครับเราไม่ได้ไม่ได้หว่านข้างล่างเดี๋ยวสักพักเราก็คงจะลงไปข้างล่าง ลงลงไปนะครับก็จะมีชาวบ้านเข้าไปดูอ้าวอีกรอบนึงครับอีกรอบนึงนะครับ อ่ะครับดูท่าหว่านครับโอ้โหอีกรอบนึงบานมากครับรอบนี้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ
มันรุด
<laughs> อะไรหลุดพี่
อ๋อ รอบนี้ก็เงียบอ่ะ
เออ เออ
ไฟมันตื่นดีนะ
เออนี่ครับ รอบนี้เงียบครับรอบนี้เงียบโอเคนะครับ
ปลามันตื่นแล้ว
ปาล์มตื่นแล้วฮะรอบนี้ปาล์มตื่นแล้ว อืม รอบนี้ก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ ลมเย็นมากครับช่วงนี้ลมเย็นมาก อืม
โอ้หนัก
น่า
อ่ะฟัง
ไปเราไปฝั่งนู้นกันนะครับ
ได้ฟังได้ฟัง
ย้ายฝั่งย้ายฝั่งนะครับ อ่า อ่ะมาดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งก็จะ เป็นประมาณนี้บรรยากาศนะครับบรรยากาศเป็นประมาณนี้ อืม ครับอ่ะไหวรอบหนึ่งครับเอ้าไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โหเป็น น้ำตื้น <laughs> บ่าวโน้ตบอกว่ามีเศษกิ่งมงกิ่งไม้เยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นกิ่งไม้ตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ ชาวบ้านก็ไม่ได้ทิ้งลงมานะครับ ได้ไหมครับรอบนี้
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ตอนนี้ไม่มีปลาเลย
ฝั่งนี้ไม่มีปลาเลยทำไมเงียบๆจังเลยเนาะนี่น้ำนิ่งๆนะครับวันนี้น้ำนิ่งๆน้ำไม่แรงนะครับ
เดี๋ยวลองเอาตรงกลาง
เดี๋ยวจะลองอีกรอบครับลองอีกรอบหนึ่ง บ่าวโน้ตบอกตรงกลางครับตรงกลาง ตรงกลาง น่าจะเป็นบริเวณใกล้ๆผักตบน่าจะโอเคกว่า เพราะน้ำนิ่งมากเลย อืม อ่ะบ่าวโน้ตบอกอีกรอบนึงครับบอกอีกรอบนึงนะครับดูกันต่อไป ครับ ไปแล้วครับ โอ้โห นะครับ มารอลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
ฟังยังไม่มีปลาเลย
ไม่มีปลาเลยเหรอครับ เงียบเลยนะครับ
เอา
อ๋อแต่ขึ้นตรงนู้นนะครับขึ้นตรงผักตบตรงนู้น ไม่ได้ครับรอบนี้ไม่ได้ครับรอบสองไม่ได้เลยนะครับรอบนี้ไม่เป็นไรครับสู้ต่อไป อืม ใช่นะ
นาทีแล้ว
<laughs> ฮะ หกนาทีแล้วครับ อืม
เอาแล้วคลิปนี้ปิดไปก่อน
อ่ะโอเค เจอกันต่อไปนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้